สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้า monkey กินกล้วยกันครับ น่าจะเป็น monkey dance นั่นเองโอ้ดูหน้าตามันสิครับ ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนั่นเองครับ อืม go เอ้ย มีหลายเพลงด้วย อย่างเฟี้ยวเลยอ่ะ ตัวนี้ เอ้ย อันนี้เขาเรียกว่าแมวป่าใช่ไหมเนี่ย เหมือนหน้าตามันเหมือนแมวป่าเลย หน้าตามันดูดุดุแต่มันกวนๆนะ อืม แล้วก็ Buffalo ควายนะครับ เป็นควายสีชมพู แล้วก็นี่ zebra ม้าลาย นี่มีสองตัวมาแข่งกัน อะไรดี elephant ช้าง ช้าง แล้วนี่ก็ lion สิงโต โอ้ ต้องเปลี่ยนฐานแล้วนะครับ นี่ก็ crocodile โอเคเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย